วันนี้นะครับทางโรงเรียนบ้านจอมปลวกสูงสร้างกรุงก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณคณะครูจากโรงเรียนโพไซพิทยาคารเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้ออกเดินทางมาแนะแนวการศึกษาต่อให้กับ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับ ก็ถือว่า เป็นโอกาสดีอีกอย่างหนึ่งของนักเรียนนะครับที่ ได้มีแนวทางในการเลือกนะครับ เลือกที่จะศึกษาต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางสายสามัญนะครับ แนวทางในการเรียนต่อสายสามัญหรือสายอาชีพนะครับ ก็แล้วแต่นักเรียนนะครับที่มีความถนัดมีความต้องการที่จะศึกษาต่อนะครับ แต่วันนี้นะครับทางโรงเรียนโพไซพิทยาคารนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของเด็กๆนักเรียนนะครับ ที่ต้องการที่จะเรียนต่อสายตรงนะครับ หรือสายสามัญนะครับ ระดับชั้นม.4 ถึงม.6 นะครับ ก็หวังอย่างยิ่งนะครับ นักเรียนจะได้รับ ประสบการณ์นะครับ ได้รับความรู้หรือ ได้รับแนวทางในการที่จะศึกษาต่อนะครับ ในอนาคตข้างหน้านะครับ ก็ขอให้ นักเรียนทุกคนนะครับ ตัดสินใจนะครับ ตัดสินใจที่จะเลือกศึกษาต่อด้านไหนนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับโรงเรียนโพไซพิทยาคารนะครับ ที่ออกมา แนะแนวการศึกษาต่อในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณท่านรองเรวัตนะครับ ที่ให้การต้อนรับคณะครูจากโรงเรียนโพไซพิทยาคารเป็นอย่างดีนะครับ เจอกันใหม่ครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
ปีนี้ม.6 ประมาณ 185 คน มีที่เรียนต่อแล้วน่าจะสักประมาณ 120 กว่าคนที่มีที่เรียนต่อ ทำไมถึงบอกว่ามีที่เรียนต่อ ก็คือ หมายถึงว่าม.6 พอเขาจบแล้วเขาก็จะไปต่อมหาลัย ไม่ได้จบที่ม.6 เลยนะ เหมือนเราจบม.3 ที่นี่เราก็ไปต่อระดับม.4 แล้วก็จบม.6 เราก็ไปต่อที่มหาลัย เพราะว่ามีรุ่นพี่เรา ไปเรียนต่อที่มหาลัยเยอะในหลายมหาลัยไม่ว่าจะเป็นของ เรียนต่อ เขาไปเรียนที่มหาลัยก็คือต้องไปสอบ หรืออีกทางหนึ่งก็คือในเรื่องของ ที่เป็นเขาเรียกโควต้า โควต้ามันก็จะมีโควต้า นักเรียนดีโควต้ากิจกรรม มีสองอย่างกิจกรรมก็คืออย่างเช่นเรามีความสามารถด้านของกีฬา เราก็ไปสมัครเรียนโรงเรียนกีฬาอย่างนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นโควต้าความสามารถหรือเราเรียนเก่งๆเรามีเกรดเฉลี่ยเยอะๆเราก็อาจจะไปต่อเอา ในโควต้าเรื่องของ